ได้นักตบจิ๋วภาคนครหลวงลุยรอบประเทศ volleyball วิทยุการบิน volleyball รายการวิทยุการบินต่อมินิ volleyball อายุไม่เกิน 12 ปีได้ตัวแทนภาคนครหลวงเข้าไปแข่งขันรอบประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแข่งขัน volleyball วิทยุการบินต่อมินิ volleyball อายุไม่เกิน 12 ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 24 ปีที่ 44 ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีคัดเลือกภาคนครหลวงที่ยิมเทศบาล 1 เยี่ยมเกศสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการเพื่อคัดเอา 4 ทีมเป็นชาย 2 ทีมและหญิง 2 ทีมเป็นตัวแทนภาคเข้าไปแข่งขันรอบประเทศ ซึ่งการแข่งขันของภาคนครหลวงได้ตัวแทนของภาคไปต่อในรอบประเทศไทยแล้ว ทีมชายรอบรองชนะเลิศเต็งหนึ่งของภาคนครหลวงโรงเรียนบ้านเจียนดับกรุงเทพมหานครเอาชนะโรงเรียนวัดสาลีโขพิตารามจังหวัดนนทบุรี 2-0 25-9 25-6 โรงเรียนวัดสลักเหนือจังหวัดนนทบุรี เสื้อสีดำ ชนะโรงเรียนวัดช่องนนทรีกรุงเทพมหานคร 2-0 เซตสกอร์ 25-21 25-23 ส่งผลให้นักตบจิ๋วจากโรงเรียนบ้านเจียนดับเข้าไปชิงชนะเลิศกับโรงเรียนวัดสลักเหนือจังหวัดนนทบุรี แต่ทั้งสองทีมได้เป็นตัวแทนภาคนครหลวงไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทย ด้านทีมหญิงรอบรองชนะเลิศโรงเรียนวัดแจงร้อนกรุงเทพมหานครชนะโรงเรียนวัดสลักเหนือจังหวัดนนทบุรี 2-0 สกอร์ 27-25 25-16 เข้าไปชิงชนะเลิศกับโรงเรียนมีนบุรีกรุงเทพมหานครที่เอาชนะโรงเรียนบ้านเจียนดับกรุงเทพมหานคร 2-0 เซตสกอร์ 25-20 25-13 ส่งผลให้โรงเรียนวัดแจงร้อนและโรงเรียนมีนบุรีเป็นตัวแทนภาคทีมหญิงนครหลวงไปแข่งขันในรอบประเทศที่ยิมเนเซียมสนามกีฬาสมโภช 700 ปีเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 3-10 มกราคม 2568